สวัสดีครับพี่น้องคร
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
มาแล้วมีพ่อมาแล้ว มาพร้อมกับอีพ่อกับคนหน่อยเลยมื้อนี้
ทีมงานสามคนครึ่ง
โอ้เช้านี้สิพาพี่น้องครับเพลหยัง
เอา
โอ้คือพอใส่แงบกบไว้แล้วสาวน้อยตกน้ำไม่มันสิถือบ่บู
อีพอใส่นี่ไว้ว่าสั่น
โอ
ใส่ตะบ้านนี้ได้ลืมมื้อนี้จังสิมาเบิ่ง
้ อืม เช้านี้ก็เลยสิพาพี่น้องครับไปยาม
เออบัดนี้ฝนทั้งตกได้มึงคืนนี่
แม่นเท่านี้
อ
ฝนตก
โอ้ยฝืนทั้งตกคัก
มฝน
มันท่วมตายบ่ล่ะบุ
ฝนตก
โอ้พ่อไว้ใส่ไว้แต่จนลืมพ่อบ่พยายาม
พอมีน้ำปั๊บก็คือเริ่มใส่กบคือไม้แรกของปีครับพี่น้องปีกายนี่เฮาหมานนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่พอได้กินอยู่
ว่าหลายหลาย
โอ้ปีกายหมานมาสั่นอ๋อ
ตะกี้มันจะตายใส่หังหมันคักเด้ออยู่อันอันอุบลน่ะหาหลังๆเขา
อยู่บน
เฮ้ยพอตรงกับมันคือกัน
โอ้พ่อต้องการ
แม่นบ่พอ
แม่นแม่นแม่นพอตรงกับมันคือ
มามาลองเบิ่งว่าผู้ใหญ่
ไป
กัน
สิมามามา
นำไปยามนะพ่อใหญ่ครับพี่น้องเฮา
ไป
กระตาเดียวละของพ่อตายเอามาแตะพุ่นละเอา
เบ้า
โอ
มาไว้พ่อใหญ่มัน้นี่
ปาเดินครับพี่น้อง
กระตาทดกระตา
ป้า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 
ไป
ทดสอบ
กระตา
โอ้กระต่ายแต่กระต่ายยังก่อ
ใส่ กระตาใหญ่เลย
แต่
โอ้กระต่ายไงเอาถือเอาถุง
อันกระตายไงอยู่ลงที่ว่า
โอ้กระต่ายยังอยู่ลงที่ว่า
ว่าอยู่ไก่ที่พี่น้องอยู่ข้างกระท่อมอยู่นะ
อืมเอา เว่าอยู่นี่หากินอยู่รอเฮียนเจ้าของอยู่ตัวนี้
โอ้ยหากินน้ำนี่ละหากินไก่
เอาเงี้ยไปฟังไป
เอาไปของเขาเจ้าว่าได้ดอก
โอ้เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง
เมียนเห็นบ่เพิ่นประกาศอยู่บัดอยู่อุบล
ผู้
ห้าม
อืม
พยาบาลประกาศสิ
ไปใส่หน้าเจ้าของ
ครับครับผมพี่น้อง
บ่ห้ามไปใส่หน้าเพิ่นให้ใส่แต่หน้าเจ้าของ
ตามไปดูครับพี่น้อง
มามันได้ปนนะ
มันห่วงแต่ก็กบอยู่
โอ้เงี้ยงไฟเบิ่งเห็นเต้นอยู่ครับพี่น้องกบอยู่เอ้าถือบ่พอ
แม่นแม่นแม่นถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้
นี่อยู่อยู่ตัวนึง
เขาเขาแล้วเขาแล้วพี่น้องเอ้าหลังแรก
เอาเอา
มีสองนั่น
ฮะหนึ่งที่สองพอ
ปึ๊บ โอ้ได้ตัวนึงวะ
เอา
ฮะ
หมูย
ฮะ
เอ้ย
ได้อยู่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 
โอ้ใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้พี่น้อง
ตัวนี้เติบอยู่
ใหญ่
พ่ออัน
โอ้ยกบหัวปีเนาะ
อ
กบื
ม
เออ
กบน้อย
ก็หัวปี
คบน้อยแต่ว่าก็บ่น้อยเด้ไงเติบบ่ได้พอ
แต่ธรรมดาเฮานี่ล่ะ โอ้นี่ล่ะหมูปน
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
ได้แล้วนะ
ใส่ถุงวะใส่ถุงตัวนั่น
เบิ้งโตมันด้วยพ่อ
เออใส่ถุงกันจังเบิ่ง
นั่นนั่นนั่น
เออ
มันคือคนมันคือผู้ถือกบใช่ไหม
เอาซ้ำ ซ้ำกันก็บักเล็กนี่
ล้างนี่ออกดีๆกันมื้อนึงยังสิบ่
บ่หนา
โอ้
โอ้โอ้หน้าเดียวกัน
เปื่อย
อืมหน้าเดียวกันเลยพี่น้อง
เลย หน้าเดียวกันมึงกินกบบ่นี่
โอ้ยกินเนี่ย
เตี๋ยโอ้สิ
โอ้กิน กินเจ้าของอยู่ตัวนี้
เจ้าของ
กินยังไงเนาะ
โอ้
มามามา
ทาง
อืม
มาใส่
ใดอีกว่า
อันพี่น้องเขาถามว่าเอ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 าเนื้อหยังเอาหยังเฮ็ดเนื้อโอ้ยปากกระได
ไหนวะ
อ้วน พอมีปลาขาวอยู่พอเลยฝักฝักฝักมามาแก้มไม่ซื่อๆหรอก
โอ้ฟัก โอ้ฟักปลาขาวแต้มไว้ครับพี่น้อง
มันไปกิน
พอได้กินข้าวมันมันก็เข้าไปดอก
โอ้พี่น้องได้เรื่องได้สนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิจะถ่ายคลิปเดี๋ยวสิให้อีพ่อบอกสุฟังว่าเฮ็ดจังไดนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้เขาพยายามน้ำกันซะก่อนนะครับ ไปโอ้หากินอยู่รอเฮือนนี่เจ้าลูกเต้าบ่อยู่ก็ได้
โอ้กันรอนี่ล่ะ
โอ้
ตั้งแต่ปลาก็เอาจันลงใส่ในนี้
โอ้
เมื่อนั้น
จันก็ใส่อยู่ในสานี่เด้
เมื่อนั้นได้ปลาดุกตัวทอบ บักเล็กนี่แหละ
โอ้
ปลาดุกใหญ่
ฟังฟังเว้าคือเงียงไฟเบิ่งรออีรอกระท่อมเว้าสู่อันพ่อใหญ่ฟังมื้อนั้นว่ามีกบอยู่ตัวพอว่าซั่นเนาะกบแต่หัวปี
ห้องว่าสั่นเนี่ยห้องห้องแต่ก็กู
อืมเอาได้ตัวนึง
ถ้าอ้อมเด้อถ้าอ้อมลงมาแต่ใต้ดีดี
โอ้โอ้
อือถ้าอ้อมน้ำขึ้นแล้วลงมาใต้ดีดี
แต่แต่อ้อมนี่ลูกพี่คนน้อยแม่นบ่
เออลูกพี่คนน้อยนี่แหละถ้าอ้อมนี่แหละ ลงมาดีดีแล้วหากินแล้วนี่ละ
อืมหากินรอหน้าเจ้าของเนี่ยพี่น้องโอ้เขากำลังฝนตกครับพี่น้อง
เอาจันลันจันลัน
จะลัดโอ้ยมันฟูตัวนี้
จันลันจันลัน
อืมเดี๋ยว พอใส่จักหลังพอ ใส่เจ็ดหลังครับพี่น้องเอามาเบิ่งว่ายังเกาะสาวน้อยตกน้ำนี่เจ็ดหลังสิได้ยักตัวแต่ว่าหลังแรกเขาไปเราตัวหนึงครับพี่น้อง นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
หากินอยู่รอเฮียนเจ้าของนี่เราไม่ได้หากินไก่ดอกพี่น้องทั้งเมืองนอกเขาว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีเขา ฝนมาปลากับเขา นะครับ พี่น้องฝน
มีสาก็มี
ในสาก็มีมาจากคนหน่อยป่ะ
น่ามีป่าเลยนะมีเขาบ่ว่ามีหอดเขามีหอดหญ้า
อืม มีหันยา
เออผู้ใดมาตัดเขามาตัด สาวน้อยเขาเบิดแล้วบ่
<laughs> เป็นไดพอหลังนี่ หลังนี่เป็นได
หลังนี่เป็นไงวะ
โอ้ยมันออกตัวนี้แม่มัน
โอ้ยเพิ่นมาตัดหญ้าเนาะพ่อ
งับบ่ดี มันออกตัวนี้
โอ้มันออก
เพิ่นมาตัดเขา
มันออกมันออกคนมาตัดเขาเนี่ย
อื
มัดบ่แน่นตัวนี้
มมันตื่น
เพิ่นมาตัดเขา
ตื่นน่ะ
ผมตื่นไม่ตื่นเอา
ดีเพียงเพิ่นมาเตะกระตาก
โอ้มันก็หมุนเลยแล้ว
หลังนี่เตียวครับพี่น้องหลังที่สอง
ดีกว่าวตัดกระตา
โอ
นี่เพิ่นมาตัดกระตาเจ้าทิม
้
โอ้ยเอาไปซะนะไปเบื้องหลังไหม โอ้ยผู้ถือกบเลยนะพี่น้องว่ามันถือเจ้าของ <laughs> พี่น้องเขาจะไล่ตาเด้อย่างน้ำก้นก็เป็นเซลเซลอยู่ไม้แรกของปีครับพี่น้องแต่ถ้าส่วนมากก็สิใส่กันช่วงเดือน เดือนเดือนเดือนตุลาพฤศจิกานะครับ พี่น้อง
ตาไปแล้ว
ตุลาพฤศจิกานะครับ พี่น้อง ระวังมีพ่อกับคนหน่อยจักผู้ใดคือกบกว่ากันนะครับ <laughs> เตียวทีหลังนี่
ยังมีบ่มี
โอ้เอาละเอาตัวนี้ว่ามีว่าท่านเอายายเบิ่งน้ำมีพ่อกันเอาทีมงานผู้ยางน้ำกลยางมา นี่ครับพี่น้องโอ้ยฝนฟ้าฝนยังมาเศร้า
มาพี่พอใส่พี่ละมามามา
ฟ้าตกฝนลงไหมเริ่มมีกบมีปลากันแล้วพี่น้องนะครับ เริ่มมีกบมีปลาเดี๋ยว ไม้สามเองเลยพ่อ
โอ้หลังนี้ก็ฟ้าววะ
ฮะ
มันออกบ่โอ้คือเนี่ยคือยังอยู่คือเขาอยู่
โอ้มันโอ้ย ห้อยยันเหงื่อออกอยู่
โอ้
แสดงว่ามันตื่น
มันตื่นเชียงตัดหญ้า
อีแท้เลยเนาะโอ้มา
อืมโอ้มันตื่น
แม่น
ตัดหญ้าของเขาบ่ตัดบอกว่า
บอกของเขาบริษัทโอ้
บ่
เดวัน
สามไม้ละ
บ่มี
บ่มี บ่มี
โอ้
แม่น
ยก็สิได้ ตัวเดียวนั่นวะ
ว้าย
อย่าหนาลาเด้ออย่าหนาลา
อย่าหนาลาอย่าหนาลา
ไปยังยัง
อะไร
เดินเดินมาหวัดดีจับแก
มันยังอีกบ้านมาน้ำกันมานี่ โอ้เจ้าว่าคนจักว่าหมาแซวแซวอยู่
ได้ยาคานบ่ได้ก็ยาคาน
มันอยู่ไกลบ้าน
โอ
โอ้ได้ยาคันจะบ่ได้ยาคัน
้ คติของพ่อใหญ่ครับพี่น้องของอีพ่อโต้งนะครับเอาเดิน เดินไปด้วยกันนะครับ พี่น้อง หลังจากที่ไลฟ์คลิปแล้วพาพี่น้องครับไปหาป่า คลิปนี่ก็ได้ว่าล่องๆเบิ้งนะครับแต่ว่าใส่ยามไปแล้วสามหลังเขาก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าสิได้ปนบ่ <laughs> กบนะครับพี่น้อง
พ่นน้ำใสๆ
โอ้ปนน้ำใสๆไปสั่นไม่ใช่พ่อว่า
พ่นน้ำใสๆ
เอาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง
อืมเศรษฐกิจพอเพียงสิพ่อ
โอ
คือไม่ยังพอ
้แม่แล้วแม่แล้วแม่แล้วบาท
บ่แม่นแล้วบาดนี้พี่น้องเขา
เขาอีกแล้ว
มัน
ยังพอ
ออกซะล่ะ
อุ้ยเลี้ยวไปคืออัญญะอยู่
จักตัวพอ
ตัวหนึ่งวะ
ตัวหนึ่งโอ้เขาแล้วพี่น้องโอ้หมายตีแต่เอาขึ้นมาให้พี่น้องครับเบิ้งเนี่ย
เออ เป็นวันเป็นทู่เป็นที่แล้วเออ
เป็นวันเป็นทูที่ โอ้สิได้ปนอยู่หรอกกันฟังเบาซะนะ
วันทูที่ เออ
ฟังเบาสิได้ปนอยู่พี่น้อง
ไปจากบึงหนึ่งบึงสอง
อืม
โอ้โห
ปึ๊บเนาะ
โอ้โหโอ้โห
อืม
โอ้ทายบังเด้อบังเด้อนี่
กูตีถุงไหม
ปุตีถุง
กูตีถุง
เออผู้ตีถุง
นี่อ่ะ
นี่เอาพี่พ่อ
โอ้ย
สอง
มาน้ำผู้ตีถุงเลยเด้อพ่อที่ล่างก่อน
โอ้ล่างก่อนพี่น้องมันสีเหม็นมันสีเหม็นเหงื่อนะครับพี่น้องคือสำคัญเราต้องล่างออกนะครับเอาเทคนิคการใส่คือจังจานตายเคยบอกพี่น้องเฮานะครับพี่น้องเฮาเคยเคยเบิ่งคลิปช่องแม่ลำเภานะครับ สาธิตวิธีการใส่สาวน้อยตกน้ำว่าใส่แบบใดนะครับพี่น้อง ครับแต่ที่สำคัญคือเอาเหยื่อ ปลาทั่วๆไปครับพี่น้องปลาขาวปลาคอปลาเข็งปลา ทุกอย่างนะครับพี่น้องฟักฟักแล้วก็ เอามาท่าใส่เทิงๆปลาซิวของ
ปลาซิวของเขาดีเลย
แต่เชื่อเขาดี
เขาดี
ปลาซิว
โบอันนั้นให้เขาดีก็
ไม่ยัง
โอโอ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตัวไหนข้างตัวเขาว่าได้จนกั้นใจ
โอ้ยมันเหลือใจ
กัดกัดใส่โอโอนั่นน่ะ
ลุก เตะโอ้โห
โอ
แม่นใส่โอ้โอน่ะ
โขาบ่เขาเลยว่า
กระตุ้มไหนว่าได้เขาเดตะขาเขาก็มีหาลังตัวนอนกั้นใจตายอยู่ข้างอันกระตาก็มีแล้วกันใส่โอโอนั่นน่ะ
โอ้ โอ้ ไป โอ้ ยเนาะไปไปฝนสิมาได้ฝนสิมาเฝ้ายามเลยดูมันสิสวย
คนใหญ่ใช่ไหม
เออมันสิสวยโอ้ได้สองแล้วพี่น้องได้สองแล้ว
ลงตัวแล้ว
ได้สองมาเร็ด
โอ้มามามาพอเย็นแล้วสิเฝ้าไปเกี่ยวหญ้า
โอ้เจ้าใหญ่งัว
เอาไปใส่กล้วย
อืม
งัวให้งัว
นี่ครับ
ทั้งหลายมอง
เขาว่าไปจริงๆล่ะ
ลืมมองเนี่ย
เป็นได้พอไหมนี่
โอ้นี่ก็ติดวะ
เนี่ยมันนี่ก็ตื้อ
โอ้มันคือติดแต่อยู่หน้าเขาเนี่ย
เอาหน้าเข้าบ่ได้ตัดหญ้าโอนบ่ตื้อเครื่องตัดหญ้า
โอ้
อื
บูอยู่พูดมันตื่นเจียงตัดหญ้า
โอ
ม้ แถวนี้เคยเคยเข้าดีได้พี่น้อง
เงี้ย
พี่กายก็ใส่แต่รอนี่ล่ะ
มีไก่ ปัน หลังละสี่หาเนาะ
อื
พอได้เนาะ
ม
อันนี้ก็เขาอยู่คือเขาอยู่
นี่คือเขาโอ้กบเต็มหัวปีพี่น้องโอ้ยโตมงามครับพี่น้อง ยังไฟเบิ่งหลอนมีกบอยู่ตัวเนาะ
หัวปี งามอยู่
โอ
คุณ มึงเนี่ยโอ้ยเขาสิได้ออมได้ปนอยู่ที่
้ โอ้ได้สามแล้วพี่น้องได้สามแล้ว
ที่เขาบักบวบ บักบวบกำลังอัน
ระวังเป็นไว้
กำลังอันเป็นหน่วยมาฟังมาโหลด
โอ้
มึงเอา
อันสีน้ำใส่เอา
ได้สามมาเล็ดแล้วพี่น้องโอ้ยผู้ถือนี่นะพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่ใครอยู่
วันมาเกิดร่วมกันเนาะล้น
โอ้ยว่ามันสิบ่ได้
จะว่าคนจะว่ากบพี่น้องอื้อคืออื้อคือใช่กันอยู่บัดนี้
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว คือแล้ว
หากินล่อหัวล่อสวนนี่นะโอ้ดู
ลองซื่อๆว่ามันสิบ่ได้บ่ได้จนจนบ่ได้มายาม
โอ้
เห็นปลาโนเห็นปลาโนใส่โอ้ยเสียดายทั้งนั้นมาใส่นี่มึงหาเจอกบ
จนลืม
อืมล่องเบิ่งครับพี่น้องโอ้มัน
เขาบ่ได้อ้อม
มันมีอยู่สองสองแบบแบบหนึ่งใส่ใส่ปลาเข็งใส่เหยื่อปลาปลาปลาดิน
อันนั้นเงียบ
อันนั้นกระบัง
ลืมเนาะ
อันนั้นบัง
ลืมมองใส่แล้วใส่ไปเดี๋ยวหลายมือเลย
อืม ยังยังลูกยังโอ้
ป๊าดมึงก็สั้นสั้น มาถึงมาถามเขาบ่ได้มาถามเขา
โอ้
น่าจะของนะพี่น้องเพราะว่าอันนี้เพิ่นส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยอยากให้ใส่เป็นไดพ่อ
โอ้
บ่สามารถที่สิลงไปได้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลิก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 
เนื่องจากสั้นซะเหลือเกิน
มีอยู่มีอยู่เสือกอยู่
เนี่ยเอ้าก็ดีแท้
โอ้หลังนี้ก็ถือ
มันมักถือตาหน้าเจ้าของนี่ดิ โอ้พองามเลยตัวนี้งามงาม
หึ จักตัวป่ะ
ตัวนึงว่ะ
เอาตัวหนึงพี่น้อง
ตัวหนึงอีกแล้วเอ้า
ครับ
มามา
อืมเดี๋ยวตัวหนึง
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้หลังละโตครับพี่น้อง
ข้าโยมมาตากแดดตายเนาะบ่ลืมมายามไหม
อืม
มันมีน้ำอยู่มันนั่นเนาะ
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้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 แม่นอีหลี
นี่นะโอ้งามงามครับคุณ
โอ้กำลังงามๆพี่น้อง
เอ้ย
นี่ เต้นต่ำกระตายจนมาปากเวอร์วัดพี่น้อง
มันได้อ้อมอยู่ต้น เป็นยังจ้ะ
จังว่าจากมือเราเต้นต่ำกระตา
จอย
เป็นเป็นคืนสองคืนล่ะพอ
อืม อืม
จอยตายเลย
ใหญ่เราใส่ไว้สองคืนแล้ว
สองคืนค่อยมาเบิ่ง
เมียน
อีพ่อค่อยเลย
เราเริ่มเราบ่คิดว่ามันสิถึก
โอ้ ยังอีกยักหลังพ่อ
หลังเดียว
ยังอีกหลังเดียวครับพี่น้อง
หลังนึงอ๋อ
ไปเบิ่งไม้สุดท้ายด้วยสิหมานบ่พี่น้องนะครับ หึ
ยิงกระเตา
เห็นแต่กระตาว่าซั่น
แล้วก็กระต่าย
แต่ว่าแต่เก้าขันเขาน้ำคุ้นๆดิ
มันเขาอยู่
ฮะ
มันคุณอยู่นี่
โอ้คุณอยู่ว่าซั่นพี่น้อง
โอ้เงี้ยเบิดเราไปเอาเขาอยู่หรอก
ขันเหงื่อเบิดเขาหั่นบ่
เงี้ยเงี้ย
โอ้ตามหลักการขันเหงื่อเบิดก็คือเขาครับพี่น้อง
โอ้สองเลยว่าบาทนี่โอ้ยคักบ่เฮาบาท
เฮ้ หลังนี่สองว่าซั่นพี่น้อง
สองเลยบ่บาท
โอ้หลังนี่สอง
โอ้เคยบังพ่อ
สองสองสอง
สอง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 เฮ้ย
สองหลังนี่สองเลยบาท
เอาสิบ่ได้แล้วปนอยู่ดิพี่น้องบาดนี้
วายหอดอ้อมพุ่นแล้วบาท
อืม สองบาเลตใช่เบิ่งเด้อได้ผมเบิ่ง
มันเด้หลังรถไทย ตัว
พ่อเราบังมันเต้นเราเด้อพ่อ
ระวังเต้นเด้อระวังเต้นโอ้เหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้อง
พูดล่ะ อึบ
อือ
สองหลังนี่สอง
หลังนี่สอง
อึบพอแล้วบาทนี่
เอ
ใช่เบิ่งคนหน่อย
อ
กินพอดีพองามจะเอาไปหลายหลายต่อ
ปื้อ โอ้เอาไม้
ก็ได้ไปซื้อไปขายดอก
ลองลองเบิ่งครับพี่น้องลองลองเบิ่งอืม
ลองมึงลองมึงครับ
บ่เบิดแล้วติพ่อนี่
หมดแล้วมีเท่านี้แหละพอเท่า
ใส่เจ็ดหลัง
มันป่าบ่หลาย
โอ้ใส่ ใส่ไว้ซื่อๆบ่ได้ไปใส่น้าผู้อื่นใส่น้า
บ่ได้
สมชื่อว่าคนหมันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดก็หมัน
เจ้าของ ก็ย้อนตะอ้อมบ้านมันมีอยู่มื้อนั้นเรามาไต่เราก็ได้สามตัวพุ่นน่ะตะอ้อมน่ะ
โอ
นอนแล้ว
แม่น้
ก็เลย อดบ่ได้บ่ได้มาใส่ไว้
ใส่ลองเบิ่ง
ใช่ไหม
โอเคครับพี่น้องครับ
มันมีปลาน้อยนะ
อืมเอาสนะเฮากะ แสดงว่าได้อยู่ได้กินย้อนอยู่ลองเบิ่งเดี๋ยวคลิปต่อๆไปสิเอามาใส่หลายกว่านี้อันนี้ sample เบิ่งว่าใส่เจ็ดหลังว่าซั่นนี่พอแล้วว่านะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินลองเบิ่งให้พี่น้องหาเบิ่งนะครับ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าอันอันนี้แม่นอาจารย์ต่ายเป็นผู้ใส่ก่อนมาก่อนแม่นบ่ก็เลยเอากระตามาจากอันอันอุบล
โอแมน มาแต่อุบลแมน
พ่อใหญ่เลยว่าเดี๋ยวพ่อสิลองไปใส่เราก็บ่เคยใส่จักเที่ยเดะ
อ๋อ พี่กายนี่ก็ใส่อยู่ดอก
แต่ว่าปีกายเลยใส่บัดนี้อันอันตาตายมาเราบ่เคยใส่บ่บัดนี้ปีกายเลยพาเราใส่
อื ม
บาดนี้เราก็ยำตัว
มันมันบ่มีปลาเป็นคันมี
แม่นแต่ว่าอันใส่กับอาจารย์ต่ายอยู่อุบลหาหลังๆเขาห้าหกก็มีเดะพี่น้องนี่นี่กระตานี่
อืม ที่บอกเขาได้ฉายาว่าพ่อใหญ่ตายกบดับ
โอ้ยเป็นตายกบดับจนผู้ใหญ่บ้านประกาศผู้ใหญ่บ้านประกาศ
ตายปลาดับ หามไปใส่หน้าเพื่อนว่าซั่น
อย่าไปใส่น้าเพิ่นเด้อบัดนะ
เอออ่ะขอบคุณก็มาก็แม่พี่น้องเฮานะครับสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขูสุคน
อ่า ค่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอบคุณพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ เช้าหน้าพ้อกันไหมคลิปหน้าพ้อกันไหม
ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ